ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย
ตอนนี้ใครๆก็อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะล่าสุดธนาคารออมสินเนี่ยผุดโปรเจกต์ชื่อว่าออมสินสุดยอดแนวคิดพลังธุรกิจไทยเอาพลิกโทษที
พลิกพลิกธุรกิจ
Start Up Thailand นะฮะ by GSB นะครับ Government Saving Bank มีเงินรางวัลกว่า 3 ล้านบาทอย่างที่ผมบอกนะฮะ
ค่ะ
อันนี้คือให้รางวัลแล้วเดี๋ยวเราร่วมทุนด้วย
ทำยังไงถึงจะได้เช้าวันนี้เราอยู่กับคุณชาติชายผู้อำนวยการธนาคารออมสินอรุณสวัสดิ์ครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
แม่เมื่อกี้ตอนเขาโฆษณาเราได้คุยกันแล้วนะ
ะ ใช่เป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจมาก
ตอนบอกว่า เสียดายมัน 30 บิโลคืออายุไม่เกิน
<laughs>
30 ซึ่งโครงการนี้ทำมาหลายปีแล้วผมบอกไม่ใช่ปีแรกนะ
ค่ะ นี่ปีที่ 4
ครับ
ปีที่ 4
ปีที่4
ใช่ไหมคะ
แล้ว
ครับ
แต่วันนี้รูปแบบปีนี้รูปแบบปรับนิดนึงยังไงฮะ
ปรับนิดนึงครับคือตอนนี้เดิมเนี่ยเราใช้ชื่อว่า
ค่ะ
ออมสินจากร้อยสู่ล้าน
ครับ
ค่ะ
นะครับก็คือได้เงินล้านรางวัลที่1ได้
อือ
อืม
เงินล้านอาจจะเป็นเศรษฐีเถ้าแก่น้อยเองได้
หือ
ครับ
เลยนะครับแต่ปีนี้เราจะเริ่มต้นที่ว่าโครงการที่เราเรียกว่าสุดยอดแนวคิดพลิกธุรกิจไทยก็คือปัญหาเศรษฐกิจตอนนี้เนี่ยเราอยากให้น้องๆเนี่ยช่วยกัน
ค่ะ
อืม
คิดแล้วก็หาไอเดียระเบิดไอเดียออกมาว่าอยากจะทำอะไรทำให้เศรษฐกิจไทยที่มีปัญหาอยู่ว่าการหารายได้การเพิ่มรายได้ของชาวบ้านก็ดีของ
อืม
SME ก็ดีให้ช่วยกันคิด
ครับ
พอคิดออกมาแล้วเนี่ยเราก็เอาไอเดียนั้นเนี่ยมาประกวดกัน
อืม
นะ3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีโครงการที่ส่งเข้ามาประกวดเนี่ยประมาณ 3,800 โครงการ
โ
โอ
ครับ
หเย้อะมาก
ใช่
ส่งเยอะมาก
มีคนที่ส่งมาเกี่ยวข้องประมาณ 8,800 กว่าคนคือ 1
ครับ
ค่ะ
โครงการให้ไม่เกิน3คนนะครับ
ครับ
1-3 คน
อืม
นะครับแล้วก็มีคนเข้ามาติดตามเนี่ยเป็นแสนคนนะครับดังนั้นเนี่ยโครงการนี้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากดังนั้นเนี่ยในปีนี้เนี่ยเราเปิดมาประมาณไม่ถึงเดือนคนสมัครมาประมาณ
โอ้โห
1,000 โครงการละ
โอ้โหโอ้
ก็คิดว่าเราจะปิดวันที่ 20 มิถุนายนนี้
ครับ
ค่ะ
ก็จะมีประมาณสัก 1,500 โครงการ
อัน
ครับ
นะครับ
นี้คือเป็นเดี่ยวหรือทีมอะคะ
เป็นเดี่ยวฮะเป็นทีมฮะแต่ทีม
3 คน
3 คน
1-3 คน
อืม
1-3 คน
คือจะหนึ่งก็ได้สองก็ได้สามก็ได้แต่ไม่เกินสาม
จ้า แต่วูดดี้ อายุไม่เกิน 30 นะครับก็คนเดียวก็ได้หรือทีม
ครับ มันเพิ่งเกินไง
3 คนก็ได้
โอ้
มันเฉียดไปวันหนึ่ง
เพิ่ง
<laughs> ไม่
เพิ่ง
เกิน
เกินไปวัน
เกิน
เพิ่งเกิน
สองวัน
ตักมองหน้าพี่อะไรทำไมมองหน้าอย่างนั้น
30
คุณนี่กล้าพูดนะ
เกินมาวันหนึ่ง
วันสองวัน
แล้วตักสมัครได้
ไม่ได้
ได้ ได้ฮะได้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 หมดเลยครับผม
ได้
ช่วยผมครับทำอะไรก็ได้ครับผม
แล้วอย่างนี้คนที่ดูอยู่เกิดเขาแบบเขาต้องทำยังไงทำอะไรเขาถึงจะได้
ครับ ครับ
อืม
เงินตรงนี้ค่ะไปต่อยอดธุรกิจ
ครับ คือตอนนี้อยากให้น้องๆเนี่ยนะครับอายุ 16-30
ครับ
ค่ะ
เนี่ยนะครับส่งแผนธุรกิจว่าอยากจะทำอะไรอยากจะผลิตอะไรที่มี innovation
อือหือ
อืม
ที่มีการพัฒนา Product ก็ดีช่องทางการขายก็ดีมาขายผ่านออนไลน์ก็ได้หรือทำอะไรใหม่ๆที่เป็นการเพิ่มมูลค่าเพิ่มแต่จริงๆคือหลักง่ายๆคือทำได้เลยทำได้เร็วทำได้จริง
ครับ ครับ อืม
อืม
ทำเลยทำเร็วทำจริง
คือถ้าคิดแล้วทำได้เลยนะมาส่ง
ว่า ใช่
อืม
มา
บางคนมีไอเดียอยู่บ้านไง อยากจะมีรูปแบบของการขนส่งรูปแบบใหม่ผ่านทางแอปพลิเคชันอารมณ์เหมือนกับที่แอปที่เขาทำไงแต่ว่าเฮ้ยมันทำได้เลยเปล่าวะอาจจะต้องรออีก10
ครับ อืม ใช่ใช่
ปี
ใช่ใช่
อาจจะต้องรอพลังงานอะไรบางอย่าง
อ่า
ซึ่งถ้าอย่างนั้นอาจจะไม่แนะนำแต่ว่าถ้าไอเดียคุณทำได้เลย
อ่าฮะ
เช่นขนมครกสตาร์ทอัพอะไรเงี้ยสามารถ Delivery
อ่าได้ได้ได้
อะไรเงี้ยนะ หรือส่งผักตอนเช้าไม่รู้นะ อันนี้คิดเล่นๆนะฮะ
อ่าใช่ใช่
ทำได้เลยทำได้เร็ว
ทำได้จริง
ทำได้จริง
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
สมัครที่
เพราะงั้น
นี่แหละ
สมัครเนี่ยอยากให้เข้าไปดูในเว็บไซต์ก่อนนะ
ครับ
ค่ะ
เว็บไซต์ก็เป็นเว็บไซต์ GSB คือออมสินนี่นะครับ GSB 100 100 2 million com นะครับดังนั้นเนี่ยก็เข้าไปดูในรายละเอียดแล้วก็สมัครง่ายๆนะครับเขียนโปรเจกต์ของตัวเอง
ครับ ครับ 2 million ครับ ครับ
ค่ะ
แผ่นกระดาษ A4 1 แผ่นนะครับแล้วก็อัดคลิปวิดีโอมาสักไม่เกิน
อือฮึ
3 นาที
ครับ
ค่ะ
นะครับก็ส่งมาพอส่งมาเราจะคัดเลือก
ส่งเข้ามา
ซึ่งที่ผมเรียนว่ามีประมาณ 1,500 โครงการเนี่ย
อืม
เราคัดเลือกรอบแรกเหลือสัก100หนึ่ง
ครับ
ใน 100เนี่ยนะครับเราก็จะเอาไปเข้าค่าย
อืม
ค่ะ
แล้วก็ติวเขา
อืม อืม
ค่ะ
แล้วก็เลือกให้เหลือ 10
ครับ
พอ 10 ปุ๊บผมก็จะเชิญกูรูที่เป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จเข้าไปช่วย
อ๋อ
ค่ะ
น้องติ
มาแนะนำ
วว่าจะพัฒนายังไงจะทำการตลาดยังไงทำอะไรยังไงแล้วก็มา present กัน
ครับ
แล้วก็จะได้ 10 ทีมที่ได้ชนะเลิศ
อืม
คนที่ได้ที่1เนี่ยได้1ล้านไปเลยนะครับที่
ครับ
อืม
2ก็ได้ 500,000 แล้วก็ 200,000 แล้วก็
ครับ
ที่4ถึงที่7เอ้ยที่10ก็ได้คนละ 50,000 คนที่เข้ารอบ100นี่ก็ได้
คือเอาไปพัฒนาธุรกิจต่อไปที่เขาคิดมา
5,000 นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะครับออมสินเนี่ยมีความพร้อมที่เรามีการจัดตั้งเขาเรียกว่า
ครับ
private equity trust fund หรือว่าง่ายๆคือ
อืม
venture cap เนี่ย
ครับ
เราเข้าไปร่วมลงทุนเราเตรียมเงินไว้
ครับ
2,000 ล้าน
อืม โอ
นะครับ
อืม
โอ
ร่วมลงทุนจริ
้
้ทำจริง
ง ตามจริงถ้าทำได้ร่วมลงทุนด้วย
ออมสินตอนนี้เป็น
และถ้า
VC แล้วด้วยเหรอครับ
ครับเราจัดตั้งขึ้นมาตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ
อืม ครับ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เรากองแรก 500 เราอาจจะมี 4 กอง
ครับ
เราร่วมกับตลาดหลักทรัพย์มาแล้ว 1 กองก็กำลังทยอยร่วมลงทุน
ค่ะ
ถ้าน้องๆมีโครงการที่ทำได้เลยทำได้เร็วทำได้จริงเนี่ยเราจะร่วมลงทุนแล้วก็สร้างความฝันของน้องให้เป็นจริงเลย
อืม
ค่ะ
นะไม่ใช่อยู่ในกระดาษนะครับ
แล้วแล้วอย่างแชมป์ปีก่อนๆล่ะคะ
อืม
ครับแชมป์ปีก่อนนะครับอย่างเช่นปี
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างค่ะ
57 นะครับก็ดีมากเลยทำแกงไทยดิบ
ค่ะ
นี่
อือฮึ
นะแกงไทยดิบนะครับ
ให้เล่านิดนึงครับมัน
แกงไทยดิฟ
อันนี้แกงไทยดิบเนี่ย
คือยังไงฮะ
แกงไทยดิช
นะครับก็คือถ้าเมืองนอกเนี่ยเขาก็จะสมมุติถ้าเราจะมีอะไรจิ้ม
ซาลซ่า กินกับนัชโช
แครกเกอร์มา
อือ
ไง
จิ้มอะไรแบบนี้นา
ฮึ
เออ
โชหรือ
อืม
เออ
อะไรก็แล้วแต่แต่นี่เป็น
อืม ใช้แกงไทย
ของไทย
ที่ใช้แกงไทยรสไทยๆนะฮะอาจจะเป็นแกงเขียวหวานแกงมัสมั่นแกงอะไรเนี่ย
เออ เออ
โอ
เขาคิดเองนะครับเด็กๆ
้เข้าใจคิดเนาะ
อืม
เขาคิดนะครับทีมนี้มาจาก ABAC
ครับ
นะครับส่วนปีที่ล่าสุดเนี่ยนะครับก็คนที่ได้เนี่ยเขาทำเขาเรียก
ค่ะ
ว่า in milk นะครับคือนมเนี่ยนะครับเอาไปผสมสมุนไพรจะมี
In milk คืออะไรครับท่าน
ตะไคร้ใบเตยอะไรๆก็แล้วแต่นะครับแต่สิ่งที่เขา
อืม
เขาเด่นเนี่ยนะครับก็คือเขาเนี่ยมีองค์ประกอบโดยรอบก็คือว่าเขาเนี่ยจะรีดนมวัวตอนเช้าก่อนพระอาทิตย์
อืม
อืม
ขึ้นนะครับเพราะว่าจะไม่มีจะมีสารเขาเรียก
ครับ
เมลาโทนินเนี่ยซึ่ง
ครับ
อือฮึ
เป็นสารที่ทำให้ไม่เครียดนอนหลับได้ง่ายนะครับ
ครับ เมลาโทนิน
อ๋อในช่วงเวลานั้น
ในช่วงเวลานั้นๆ
อ๋อเพิ่งรู้ว่าต้องรีดนมวัวตอนเช้าถึงจะได้เมลาโท
ดี
อ๋อ
ใช่ใช่
นิน
วัวไม่เครียด
ใช่
เออเออเออ
วัวไม่เครียด
เออ
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็ไม่พอคือในฟาร์มโคนมของเขาเนี่ยเขาก็จะเอามูลสัตว์เอาชีว ไบโอชีวภาพต่างๆเนี่ยไปสร้างพลังงานต่างๆแล้วก็ไปสอนให้ชาวบ้าน
อืม
ปลูกหญ้าเนเปียเพื่อมาเลี้ยงวัวเขา
ครับ ครับ
ดังนั้นก็มีรายได้รอบๆฟาร์มเขาด้วย
อืม
อืม
ตอนนี้น้องก็ดังเลยนะครับจบแค่ม .6 เอง
ค่ะ
ครับ
นะครับได้รางวัล1 ล้านบาทไปซื้อวัวเพิ่มอีก20กว่าตัว
โอ้โฮ
โอ้โห
นะครับ
โอ้
เดี๋ยวก่อนเท่าที่เข้าใจหรือฟังก็เป็นไอเดียที่ไม่จำเป็นต้องเกี่ยวข้องกับออนไลน์ก็ได้ถูกไหม
<laughs> อา ใช่ใช่
อืม
มันเป็น product สินค้าใหม่ก็ได้ที่เป็นนวัตกรรม
ใช่ใช่ใช่ครับ
ประมาณนี้ถ้าใครสนใจสมัครมาได้เลยนะฮะเงินรางวัลรอคนอยู่และไอเดียเจ๋งๆอย่าเก็บไว้คนเดียว
อือ
ครับ
ผมว่าต้องแบ่งปันเพื่อที่ว่าประเทศนี้จะได้พลิกยิ่งถ้าเกิดว่ามีคนสมัครมาเยอะๆเนี่ยคิดดูสิโครงการแบบนี้โดย
ฮึ
GSB เนี่ยสามารถจะพลิกประเทศนะให้เศรษฐกิจของเราเนี่ยขับเคลื่อนไปได้อีกกับไอเดียใหม่ๆ
ใช่ ใช่ครับ
มากมายนะผมเชื่อว่าใครนั่งอยู่บ้านเนี่ยอย่านั่งดูเฉยๆคุณสมัครเข้ามาเลยโอกาสมาถึงแล้วบางคนบอกว่ามีไอเดียเยอะแต่ขาดทุนขาดเงินโครงการนี้นะฮะ
อืม เนาะโอกาสมาแล้ว
ครับ
ก็ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งมันมีทั้งอีเมลเว็บไซต์แล้วก็
จริง
Facebook ที่คุณสามารถเข้าไปติดตามได้นะฮะ gsb102million.com แล้วก็
ๆค่ะ
Facebook GSB 102 million นั่นเองนะครับ
ค่ะใช่ค่ะแล้วก็ยังมี call center นะคะเบอร์ขึ้นอยู่เมื่อสักครู่นี้นะคะก็สามารถโทรไปได้นะคะเดี๋ยวให้ท่านฝากถึงโครงการอีกสักนิดนึงดีกว่าถึงน้องๆนะคะที่อยากจะสมัคร
ครับ ครับ ครับสำหรับน้องๆนะครับตอนนี้ก็ มีเวลาให้สมัครถึงวันที่20มิถุนายนนี้นะครับซึ่งก็โดยปกติน้องๆเขาจะมาใกล้ๆตอนจะหมดเวลาเพราะว่า
ครับ อืม
ค่ะ
กลัวไอเดียเขา
อ๋อจะหลุดออกไป
จะมีคนลอกเลียนแบบนะดังนั้นเนี่ย
เอาเหรอฮะ
เดี๋ยวจะโดนก๊อป
จริงๆแล้วเนี่ยไม่
ยังไงดีแนะนำว่ายังไงดีฮะ
จริงๆแล้วไม่ได้มีประเด็นนะครับเพราะว่าส่งเข้ามาเราก็จะเป็นเก็บเป็นความลับ
อืม
ค่ะ
ดังนั้นน้องๆเนี่ยเวลาใกล้ๆวันเนี่ยก็จะส่งมากระหน่ำเลย
ครับ
จริงๆเราจะปิดรับวันที่20ตอนเที่ยงคืนเนี่ยเป้งนะฮะเลิกรับเลยนะฮะ
อ๋อ แต่แนะนำหน่อยว่าเวลาคุณส่งรูปแบบ paper หรือวิดีโอเข้ามา
อืม
ทำให้ดูน่าสนใจด้วย
ใช่ครับ
อือฮึ
เพราะพอเรามาดูเป็นพันเป็นหมื่นมันตามันลายเนาะถ้าผมเป็นคณะกรรมการผมอยากจะบอกทุกคนว่าไอ้10
ครับ
วิแรกอะสำคัญที่สุดเลยถ้าเป็นตั๊กตั๊กจะเปิดยังไงสวัสดีครับ
อืม
ใช่เอาไม่ฮะสวัสดีครับผมตั๊กบริบูรณ์ครับใช่
อ่า
ดึงดูดความสนใจกันก่อน
ก็โดนคัดออกเลยทีมแรกก็
อืม
เป็นแก
อา
ขอบคุณมากเลยนะครับที่ตื่น
ค่ะขอบคุณ
ครับขอบคุณมาก
มาคุยกับเรานะครับ
นะคะขอบคุณค่
เลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เจอกันใหม่พรุ่ง
ะ
สวัสดีครับ
นี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย